สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่านะครับ มื้อนี้พามากู้มันพี่น้อง ไถมัน ใช้รถไถงัดขึ้นนะครับ <coughs> บ่ได้หลกคือเก่าแล้วพี่น้อง สำบายอยู่นะครับ รถไถไถขึ้น ไถขึ้น มีแต่หลกเหง้ากองกองกองไว้จั่งมาตัดเนาะ มัน 6 เดือนพี่น้อง มัน 6 เดือน หัวบ่ตึงปานใดเนาะ หัวบ่ทันได้เต็มปานใด นี่ รถไถไถขึ้นแล้วดึงขึ้นง่ายๆ พี่น้อง นี่ นี่ ดึงขึ้นง่ายๆ กองไว้ ปึ๊บ มันน้อย 6 เดือนพี่น้อง มันก็ได้ แดดฮ้อนคัก <coughs> แดดฝนซะได้บุพี่น้องเนี่ย งัดขึ้น ปึ๊บ โยนไป ไฟใต้เปียก รถลงบ่ได้พี่น้อง โอ้ย ลำบาก รถลม รถไถ ทางเทิงไคอยู่ นี่ ทางเทิงหลกกองไว้พี่น้อง อู้ แถวยาว กู้มันน้อยออก หัวบ่ใหญ่ปานใด มัน 6 เดือนพี่น้อง บ่พอปุ๋ยปานใด มันน้อยเนาะ มันบ่ทันตึง หัวบ่ทันใหญ่ เนี่ย ไป เดี๋ยวกองไว้ แดดฮ้อนพี่น้อง ฝั่งพุ้นบ่ทันได้ตัดลำออกอยู่ บ่มีฮอดฮ่มเซา ได้กางฮ่มบ่พี่น้องเอ้ย กางฮ่มบ่ กินน้ำตาลสดๆ กัน <laughs> ฮ้อนแดด น้ำตาลแก้ฮ้อนกัน น้ำอ้อยสดๆ จากลำ <laughs> สดๆ จากลำพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็พามากู้มันพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนาจั่งซี้ล่ะ ชาวไร่ เฮ็ดไร่แล้วก็เฮ็ดนา พอปานนี้ล่ะนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้อ้ายแสนก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ